ค่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ น้องดีน่าสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ วันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์สะเทือนใจแม่ตามนะคะ มีคอมเมนต์ในเฟซอะที่คอมเมนต์ว่าแม่ตามเนี่ยเลี้ยงลูกมั่วมาก ส่งเดชให้น้องกินขี้หมา ให้น้องเอาทรายเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามจะมาตอบคอมเมนต์นะคะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอแล้วก็ เป็นห่วงน้องอาจจะเป็นห่วงน้องแล้วก็ตำหนิแม่ตามอะไรเงี้ยค่ะนะ ก็คือที่จริงแล้วน้องไม่ได้กำขี้หมานะคะน้องไม่ได้เล่นขี้หมาเลยแต่ว่า มันอยู่ในสนามหญ้าแล้วคุณพ่อก็ไปเอาออกนะคะก่อน นะคะแล้วก็ ตอนที่เราไป น้องคลานไปเล่นทรายที่ชายทะเลนะคะ น้องเขาก็คลานแล้วก็ เด็กเขามือไวค่ะตามก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วน้องเขาก็กำลังจะ เอาเข้าปากแม่ตามก็ปัดออกนะคะแล้วก็ทรายมันก็มีติดปากนะคะเด็กพอเขารู้ว่าไม่อร่อยตามก็บอกว่าเอ๊ะเอ๊ะอย่ากินนะคะเขาก็พ่นออกมาค่ะน้องดีน่าเขาก็รู้ว่ามันกินไม่ได้เขาก็พ่นออกมานะคะ ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็ เราก็เลี้ยงลูกตามสัญชาตญาณคนเป็นแม่คนหนึ่งนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ สัญชาตญาณของเราแล้วเราก็เลี้ยงลูกให้เขาสัมผัสกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะเวลาที่ออกไปเล่นอาจจะเลอะเทอะเปื้อน เราก็ทำความสะอาดได้กลับบ้านก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ อาบน้ำให้สะอาดนะคะเพราะว่ามันก็จะช่วยให้พัฒนาการเขาดีมากนะก็ดีจริงๆนะคะน้องดีน่าเขาก็ พัฒนาการไวนะคะเขาก็เรียนรู้เร็ว แล้วก็ตามก็ ขอโทษนะคะถ้าเกิดว่า ไม่ถูกใจใครนะคะที่เห็นเราแบบพาลูกคลานหลังบ้านอะไรเงี้ยอาจจะดูเลอะเทอะแต่ก็ เนาะเราก็เลี้ยงลูกตามสัญชาตญาณของคนเป็นแม่แล้วก็ให้เหมาะกับตัวตนของเขาด้วยค่ะน้องดีน่าเขาจะไม่ชอบอะไรที่อึดอัดหรือว่าอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เล่นได้สักพักมันผ่านหน้าหนาวมาแล้วไงคะพอหน้าร้อนแล้วก็อากาศดีเราก็พากันทำกิจกรรมครอบครัวเนาะ ก็ขอโทษที่ไม่ถูกใจใครนะคะ ก็ คุณแม่มือใหม่ก็ คอมเมนต์นะคะว่าเลี้ยงลูกสไตล์ไหนเราก็อยากให้เขาแบบเป็นเด็กที่แข็งแรงแล้วก็ลุยๆนะคะตามก็โทรไปถามแม่นะพอได้ รับคอมเมนต์นั้นมาตามก็โทรไปถามแม่แม่ก็บอกว่า ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ เขาคงเป็นห่วงดีน่าแล้วก็เนาะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตามก็ถามความเห็นคุณยายนะว่าแล้ว ดูแบบมันมั่วขนาดนั้นเลยเหรอแม่ที่แบบหนูให้ลูกคลานอะไรเงี้ย แม่บอกว่าโอ้ยรุ่นพวกเองเนี่ยหนักกว่านี้อีกไม่มีสวนไม่มีอะไรเงี้ยมีแต่ดิน คลุกดินคลุกทรายอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ มีขี้วัวขี้ควายด้วยแต่ก็โตมาแข็งแรงไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เหมือนน้องดีน่าก็ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แข็งแรงมากเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ อาจจะไม่ถูกใจใครนะคะ เห็นคลานเลอะเทอะแต่ก็อาบน้ำสะอาดนะคะ อยู่ในบ้านแล้วก็สะอาดแล้วก็คลีนนะคะ <laughs> โอเคโอเค อุ้ย ขอบคุณก่อนแล้ว ขอบคุณคุณลุงคุณป้าก่อนแล้ว มาตอบคอมเมนต์แล้วค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ จะเล่นไมโครโฟนแบบนี้เหรอคะ โอเค วันนี้ก็อากาศดีอีกหนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวจะนั่งกินอาหารนอกบ้านกันนะคะ วันนี้ นะคะ หนูหิวแล้วค่ะ หนูหิวแล้ว ขอตัวไปกินนมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแล้ว ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้แม่ตามน้องดีน่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่า ดีน่า อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะอ่ะสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บบาย kiss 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 kiss.